จากจุดเริ่มต้นของความฝัน ที่ก่อตัวขึ้นมาจากความรัก ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อ ว่าฟุตบอลจะเป็นพลังสำคัญที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศ ก้าวแรกของเส้นทางแห่งความฝัน เริ่มต้นเปิดฉากขึ้นในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ เมื่อกลุ่มบริษัท King Power กลุ่มธุรกิจจำหน่ายสินค้าปลอดอากรจากประเทศไทยเข้าเทคโอเวอร์สโมสรฟุตบอลในลีกแชมเปี้ยนชิพ นามว่า Leicester City สโมสรชั้นนำแห่งเกาะอังกฤษ ที่มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี
ตอนเด็กๆเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปดูสนามจริงก็เลสเตอร์ซิตี้คุณพ่อเนี่ยท่านเคยฝันตั้งแต่เด็กๆอยากมีทีมฟุตบอล
เราเป็นคนไทยที่มาสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับคนในเฉพาะเมืองเลสเตอร์ แล้วก็คนทั้งโลกนะได้รู้จักว่าเราคนไทยก็มีความสามารถแล้วก็มีความพยายามนะฮะตั้งใจที่อยากจะทำให้ทีมเนี่ยดีที่สุด
ทุกความสำเร็จมีจุดเริ่มต้นจากรายละเอียดเล็กๆเสมอ กลุ่มผู้บริหารชาวไทยเริ่มลงมือปรับปรุงโครงสร้าง และพัฒนาระบบการทำงานใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่การคัดเลือกสตาฟโค้ชที่มีประสบการณ์ ปรับปรุงระบบการฝึกซ้อม ปรับเปลี่ยนสนามซ้อมให้มีมาตรฐาน รวมถึงให้ความสำคัญในการพัฒนานักเตะระดับเยาวชน จนทำให้เลสเตอร์ซิตี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีอะคาเดมี่ดีที่สุดในอังกฤษ จากความฝันสู่แรงบันดาลใจ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับแชมป์ประวัติศาสตร์ ครั้งแรกของสโมสรในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกแห่งเกาะอังกฤษ
Premier League champions twenty sixteen, Leicester City.
จากความสำเร็จระดับโลก สู่ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ King Power พร้อมแล้ว ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับวงการฟุตบอลไทย กับการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองไทย King Power's Cup สองพันสิบหก เวทีการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีสุดยอดการแข่งขันที่ระดมสุดยอดทีมมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นของเมืองไทยไว้มากที่สุด การแข่งขันที่ทีมแชมป์จะไม่เคยรู้จักกับคำว่าแพ้ ชิงชัยถ้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ พร้อมทุนการศึกษามูลค่ากว่า สามล้านบาท นอกเหนือไปจากการค้นหาตำแหน่งทีมชนะเลิศ ที่จะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวของเมืองไทยแล้ว King Power's Cup ยังเป็นเวทีที่ค้นหาสุดยอดเยาวชนไทยฝีเท้าดีที่สุด เก้า คน จะได้ฝึกทักษะฟุตบอลในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พร้อมทุนการศึกษาระดับมัธยมปลาย ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่ง ในโครงการ Leicester City International Academy ประเทศอังกฤษ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของการผนึกกำลังร่วมกันระหว่างทีมงานสตาฟโค้ชมืออาชีพจาก Leicester City Academy ประเทศอังกฤษ นำโดยมิสเตอร์จอห์น รัตกิน ผู้อำนวยการด้านฟุตบอล และผู้อำนวยการ Academy Leicester City พร้อมด้วย brand ambassador Leicester City Academy ประเทศไทย ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
นี่คือโอกาสที่พี่ซิโก้อยากเห็นน้องๆโชว์ศักยภาพและความสามารถของตัวเองออกมาให้โลกได้รับรู้แล้วก็ใช้ความสามารถนี้พิสูจน์ตัวเองเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกของฟุตบอลของเราไปตลอดกาลนะครับ
นี่คือโอกาสสำคัญ ที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ระดับพรีเมียร์ลีก โอกาสสำคัญของเยาวชนไทย ในการล่าฝัน พัฒนาฝีเท้า เพื่อก้าวสู่มืออาชีพอย่างถูกต้อง ที่ Leicester City International Academy พร้อมโอกาสในการเข้าเรียนที่ Radcliffe College โรงเรียนชื่อดังที่ประเทศอังกฤษ เป็นเวลาถึง สอง ปีครึ่ง เปิดเวทีดวลแข่งทั้ง สี่ ภาคของประเทศไทย วันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายน ภาคกลาง วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน ภาคเหนือ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน ภาคอีสาน วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ภาคใต้
พวกเรามีความฝันเหมือนคนไทยทุกคนที่อยากเห็นวงการฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลก เรามั่นใจว่าโครงการนี้จะเป็นโอกาสจะเป็นการปูพื้นฐานที่จะสามารถต่อยอดความฝัน และส่งต่อแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ไปสู่คนไทย โดยเฉพาะเยาวชนไทยอย่างแน่นอนครับ และผมมั่นใจว่าฝันที่พวกเราหวังไว้ที่อยากเห็นทีมชาติไทยผ่านเข้าไปในบอลโลก มันจะไม่เป็นเรื่องที่ไกลอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ
King Power's Cup สองพันสิบหก เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิงพาวเวอร์คัพ